สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับกับครูอภินันท์วันนี้สำหรับนักเรียนชั้นป .3 นะครับ New Say Hello 3 นะครับ ในส่วนที่เป็น Student Book วันนี้คุณครูจะสอนหน้าที่ 17 แล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้า 17 นะครับ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือสรุปบทที่ 2 นะครับ เพราะว่าจะจบบทที่ 2 แล้วนะครับนะ ในเนื้อเรื่องนั้นก็คือว่านะครับให้พูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็เลยพูดว่า say the words say แปลว่าพูด the words แปลว่าคำศัพท์ ให้มาพูดคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับคำแรกนะครับ library นะครับอ่านว่า library นี่นะครับคุณครูขยายมาให้ใหญ่ตรงที่เมาส์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ library แปลว่าอะไรครับ ห้องสมุด คำศัพท์ที่สองนะครับ they อ่านว่า they นะครับ they แปลว่าพวกเขาทั้งหลาย ศัพท์ที่สามนะครับ math อ่านว่า math นะครับ math แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ หรือตัวเต็มก็คือ mathematics นั่นเองนะครับ ศัพท์ที่ 4 ก็คือ like อ่านว่า like นะครับ แปลว่าชอบ ที่คุณครูวงเล็บว่า v จุดในที่นี้นะครับ ย่อมาจากคำว่า verb นะครับ verb ซึ่งแปลว่าคำกริยา ถ้าแปลว่าชอบเมื่อไหร่ นั่นก็หมายความว่าเป็นคำกริยา แต่ถ้าแปลว่าเหมือนนะครับ เมื่อไหร่คำว่า like นะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นคำ adjective ก็คือ adj นั่นเองนะครับ adj ย่อมาจาก adjective นะครับ แปลว่าคำคุณศัพท์ โอเคนะครับ this อ่านว่า this นะครับ แปลว่านี้ แล้วศัพท์สุดท้ายนะครับ month อ่านว่า month month นะครับ แปลว่าเดือน โอเคนะครับ นักเรียนลองอ่านตามดูอีกทีนะครับนะ library day math like this month นะครับ month โอเคนะครับ นี่คือการพูดคำศัพท์ Things I can do นะครับ เมื่อจบบทแล้วก็จะสรุปนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง Thing นะครับ thing แล้วก็เติม s หมายความว่าสิ่งต่างๆ I ฉัน can สามารถ do ทำ Put a check นะครับ เครื่องหมายถูก in the box if you can do it. Put แปลว่านำ check แปลว่าตรวจสอบหรือทำเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายถูก in the box คำว่า box ในที่นี่คือรูปสี่เหลี่ยมนะครับนะไม่ได้แปลว่ากล่องนะครับ แปลรูปสี่เหลี่ยม If แปลว่าถ้าหากว่า you คุณ can สามารถ do ทำ it มัน ถ้าคุณสามารถทำได้นะครับให้ใส่เครื่องหมายถูก ในทางตรงกันข้ามนะครับ put a cross cross แปลว่าเครื่องหมายกากบาทอย่างนี้นะครับนะ in the box ในกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าในรูปสี่เหลี่ยม if ถ้าหากว่า you cannot do it ถ้าคุณไม่สามารถทำมันได้นะครับ นี่คือการแปลคำสั่ง สไลด์ต่อมานะครับคำสั่งก็เลยบอกว่า 1 นะครับ ข้อ 1 I can say the names of these subjects. I ฉัน can สามารถ say บอก the names ชื่อ of ของ this นะครับ these เหล่านี้ ชื่ออะไรเหล่านี้ครับ subjects subjects นะครับไม่ได้แปลว่าประธานนะในประโยคนี้แต่แปลว่าวิชานะครับ ก็เลยแปลว่าฉันสามารถบอกชื่อของวิชาต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ แปลว่าวิชาอะไรบ้างครับ ART art วิชาศิลปะ THAI นะครับไทยก็คือวิชาภาษาไทย MUSIC music วิชาดนตรีนะครับ เราสามารถที่จะบอกวิชาเหล่านี้ได้นะครับผมนี่คือสรุปบทที่ 2 นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีวิชาอะไรอีกนะครับ ก็คือมีวิชา Physical Education Physical Education นะครับ หรือตัวย่อ PE ภาษาไทยก็คือวิชาพละศึกษา นั่นก็คือมีรูปนะครับของกีฬาต่างๆ เช่นฟุตบอลบาสเกตบอลนะครับแบดมินตันเป็นต้นนะครับ ตามภาพ เขาเรียกวิชานี้ว่า physical education นะครับ physical แปลว่าแห่งร่างกาย education แปลว่าการศึกษา การศึกษาแห่งสรีระร่างกายนะครับนะตัวย่อก็คือ PE แต่แปลว่าวิชาพละศึกษา โอเคนะนักเรียนให้จำคำศัพท์นี้เอาไว้นะครับนะค่อนข้างยาวนิดหนึ่ง ต่อไปวิชาที่เราจะเรียนก็คือ mathematics นะครับที่เรียนมาแล้วนะครับนะมันไม่ใช่ที่เราจะเรียนที่คุณครูพูดนี่คือสรุปแล้วนะครับนะว่าบทที่ 2 นี้เราเรียนรู้วิชาอะไรบ้าง Math M A T H นะครับ ตัวเต็มมันก็คือ M A T H E M A T I C แล้วก็เติม S เติม S ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นพหูพจน์นะครับนักเรียน ศัพท์นี้นะครับศัพท์คำว่าวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเขียนเต็มๆเนี่ยมีตัว S ด้วยนะครับนะนักเรียนจำไว้เลยนะครับ ตัว S ในที่นี้เป็นเอกพจน์นะครับ ไม่ได้เป็นพหูพจน์ใดๆทั้งสิ้น แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ ต่อไปก็คือวิชา English <coughs> นะครับ ก็คือวิชานี้เองที่คุณครูอภินันท์กำลังสอน ก็คือวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งนะครับที่มีหลอดทดลองอย่างนี้นะครับ คือวิชาอะไรครับ Science นะครับ Science S C I E N C E อ่านว่า Science นะครับ แปลว่าวิชาวิทยาศาสตร์ โอเคนะครับ นี่คือการสรุปว่านักเรียนสามารถบอกชื่อนะครับของวิชาต่างๆได้ ก็เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 17 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่หน้าที่ 18 ครับผม
Alright. Okay.
Alright, alright, alright. Okay.